สองแผ่นแล้วครับ
กับภรรยานักซ่อมผลเป็นยังไงไปดู
วิลาสินีกิโตภาสบ้านวิชาชีพชำนาญการพิเศษหลังคารั่ว
บ้านนี้หลังคารั่วครับสองผัวเมียกำลังจะซ่อมหลังคากัน มันก็ไม่ปกติตรงไหนไปดู
บ้านนี้จิ้งจกเข้า
แล้วก็วางเลยครับ
ฉันก็ไล่ ตุ๊กแกเข้า ฉันก็จับงูมา
ลองดูลองดู
ฉันก็ตี แกเป็นผู้ชายทำอะไรบ้างวะ
ครับ
ก็คอยช่วยเหลือไง คอยส่งเครื่องไม้เครื่องมือให้ และที่สำคัญนะ
แล้วก็คลิกคลิกขวาคลิกขวาหมายถึงคลิกขวานั่นน่ะ
ส่งกำลังใจให้ด้วยส่งกำลังใจให้ด้วย
น่ารักตาย
คลิกคลิกตรงนี้คลิกตรงทางขวา
เออเออแต่จริงๆก็น่าด่านะเนี่ยอะไรอะไรก็ใช้เขาทำผู้ชายบ้านเนี้ยน่าด่า
ครับ คลิกขวาแล้ว copy
ติดอันดับ top top เลยแหละ
ครับ คลิกขวา
อุ้ยเวลาเขินที่หยาบคายนะเธอเนี่ย
ได้ครับ แล้วข้างบน
เขาไม่ได้หยาบคายเขาตั้งใจด่าเลยแหละ
ลองคลิกขวาดู
เฮ้ยเอ้ยนี่นี่วันเนี้ย
ครับ จะวางได้ไหม
หลังคารั่วเชิญคุณผู้หญิงนะครับผม
โอ้โห
จับบันไดให้ดีๆล่ะ
ดูมันเชิญเขาซ่อมหลังคาอยู่เนี่ย โอ้โหซ่อมหลังคาเลยนะใช้เขาอีกเหรอเนี่ย โอ้ยเอาดูนี่ก็ยอมไปซะด้วยเอา
เฮ้ยตกตก
เฮ้ยไม่ตกเจ๊ก็อยู่นี่
ไม่ได้ตกฉันไม่เห็นตกเลย
ตกตกตก
มันอยู่ข้างล่างมันจะตกได้ยังไงวะ
เออใช่
ช่างมัน
อ่ะ
มันอยู่ข้างล่างมันไม่มีทางตกอยู่แล้วแล้วซ่อมหลังคาเสร็จแล้วค่อยว่ากัน
นั่นน่ะดิ อะไรของมันเนี่ยตกอะไร
เงียบแล้วหายไปไหนวะ
อ่ะเสร็จแล้ว
ไม่จับบันไดให้ด้วย
เออนั่นดิ ไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
อ้าวนอนเละอยู่นี่โอ้โหเละเยอะเลยดิอะไรกันเนี่ยทำไมทำไมอ่ะ
เฮ้ยแกเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ยบอกแล้วว่าตกตกนะ
แล้วแกจะตกได้ยังไงอะแกอยู่ข้างล่างอะ
เออ
บอกว่าตกเนี่ยอารมณ์มันตกมันฟันเละเลยเนี่ย
คุณพระบอกว่าตกนี่โดนพัดลมบรรดาที่หมุนอยู่นี่ตกใส่เลยเนี่ยอะไรอะไรก็ไม่ทำยังมาเจ็บอีกเวรกรรมนะเนี่ย
แล้วทำไมแกไม่ร้องให้มันครบๆว่าพัดลมมันตกจะได้มาช่วย
โอ้ยมันยาวไปไหมมันยาวไปไหม
อะไร อ๋อ
ร้องไม่ทัน
พัดลมตกเออยาวไปว่ะตกคำเดียวพอได้โอเคเข้าใจ
ถึงไม่พาไปโรงพยาบาล
โอ๊ย แกไม่ช่วยอะไรเลยยังมายืนให้พัดลมตกใส่เป็นภาระดิ
นั่น เออภาระเจ๊อีตาเน่เนี่ยมีผัวแบบนี้ ไม่มีก็ได้นะ คิดบ้างไหมเจ๊เกิดมาชาตินี้คนอื่นก็มีผัวดีๆกันเยอะแยะและทำไมเรามีผัวแบบนี้สงสัยไหมอ่ะทำไมต้องเป็นเรา
นึกอยากจะถามทำไมถึงต้องเป็นเราทำไมต้องเป็นตัวเราต้องเป็นตัวเราตัวเราเรื่อยเลย
ยืนให้พัดลมตกใส่เป็นภาระกูดิ
ภรรยาปีนหลังคาขึ้นไปแล้วซ่อมหลังคาเองสามีตะโกนลั่นเลยตกตกตกต
ภรรยาก็คิดขึ้นมาซ่อมหลังคาก็ต้องเป็นฉันให้จับบันไดแค่นี้ก็ยังตกตกตกอีกปรากฏว่าพอเข้าไปดูพัดลมที่แขวนอยู่มันร่วงลงมา
มีสามีแบบนี้ก็ดีนะ นอกจากเป็นสามีแล้ว ยังเป็นภาระอีก
ขอขอบคุณคุณวิลาสินีกิจโอภาสพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ เจ้าของเรื่องพัดลมตก
เรื่องนี้ไปดูประโยชน์ของโรงเย็นที่ไม่จำเป็นต้องใส่ศพยังไงไปดู
พี่ไม้วาดวงกลมเป็นไหมล่ะเป็น
ครับสวัสดีครับ ผมนายชยุทธพงศ์บุญเป้านะครับ เจ้าของร้านวิเชียรบุรีโรงเย็นนะครับ พื้นที่ตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มีปาร์ตี้กันนิดหน่อย
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพเป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ทำแบบตรงๆหน่อย
พี่ทำอะไรอ่ะ
ไอ้เอาเครื่องดื่มแช่เย็นอยู่เนี่ย
โอ้โหทำไมตู้เย็นพี่กว้างขนาดนี้อ่ะ
ไอ้บ่แม่นกว้างธรรมดาดิเห็นบ่นี่มีฮอดไม้ไทยนี่เห็นบ่
ฮะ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 เฮ้ยไอ้นี่มันไม่ใช่ตู้เย็นนี่มันโลงแช่เย็นศพนี่หว่าเฮ้ยแล้วแกเอามาแช่เครื่องดื่มทำไมวะเนี่ย
โอ้ยก็ลองมันอยู่ซื่อๆเนาะช่วงนี้มันมีคนตายแหมก็เลยเปิดไฟมันก็สิเปลืองไฟซื่อๆก็เลยหาอหยังมาแช่ให้มันเป็นประโยชน์เอาเครื่องดื่มเครื่องหยังมาแช่เย็นสะดอก
เธอดูนี่
โอ้โห นี่แกพี่เลนไปหรือเปล่าพี่เลนเหลือเชื่อจริงๆเลยแกเห็นโรงเย็นเปิดไฟไว้เปล่าๆก็เลยเอาเครื่องดื่มมาแช่เย็นซะเลยดูพี่เลนหนักเลยเนี่ย
พี่ไม้มาดูก่อน
ไม่ใช่พี่เลนแค่นี้นะดูดิเลือดไหลโกรกโกรกเลยอ้าวเฮ้ยเป็นไรอ่ะไปโดนใครเขาเล่นมาเนี่ยไม่รู้ดิก็เพราะไอ้แช่เย็นเมื่อคืนนี่แหละทำไมพี่ไม่รู้เรื่องเลยก็เลยโดนแบบไม่รู้เรื่องแบบนี้ไม่รู้ไปโดนอะไร
เป็นไงเมื่อคืนสูตรใหม่
เยี่ยมเลย
แตกไหม แตกแตก แตกครับ
ดูสิครับดีไปอย่างแกจำอะไรไม่ได้แต่ยังหัวเราะได้โอ้โหแต่เรื่องแบบนี้มีที่ประเทศไทยประเทศเนี้ยประเทศเดียวล่ะครับ
เป็นไงเมื่อคืนสูตรใหม่ แตกไหม แตกครับ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
มีสังสรรค์นะครับที่บ้านเนี่ยมีโรงเย็นหลายใบนะครับ เตรียมจัดส่งนะครับ เอาเครื่องดื่มนะครับไปแช่ในโรงเย็นดูเย็นเหมือน ตู้แช่ตู้เย็นเลยครับ พอสังสรรค์กันไปได้สักพักหนึ่งเพื่อนคนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็หายไปกลับมาอีกทีก็เลือดอาบหน้าโดยไม่ทราบสาเหตุนะว่าเป็นอะไรมา
แต่คราวนี้น่าจะเป็นการลงโทษจากเจ้าของโรงเย็นหรือเปล่าคิดสิ
ขอขอบคุณคุณชยุทธองค์บุญเป้าจังหวัดเพชรบูรณ์เรื่องแช่ของในโรงเย็น
เรื่องนี้ไปดูสาวออฟฟิศกับความน่ารักจนขนลุก
สวัสดีครับวิรัตดวงแก้ว
ตัวอยู่จะมีหัวได้ไง
จากจังหวัดชัยภูมิ น้องผู้หญิงทำงานอยู่แล้วเกิดเห็นที่กระจก
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพเขาเป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงสาวสวยคนนี้มาจดๆจ้องๆอยู่ที่กระจกหน้าออฟฟิศหนูทำอะไรลูก
จอจาน จอ จอ
จับตุ๊กแกค่ะฮะจับตุ๊กแกจริงหรือเปล่าจริงค่ะจะบ้าเป็นผู้หญิงยิงเรือจะมาจับตุ๊กแกได้ไงทำไมล่ะคะจะจับไม่ได้นี่ไงคะโปะเขาให้อยู่เลยโอ้โหคุณผู้ชมครับผู้หญิงนี่ไม่ต้องถึงกับตุ๊กแกหรอกครับแค่จิ้งจกเนี่ยก็วิ่งหนีไปสองกิโลแล้วนี่ตุ๊กแกตัวเบ้อเร่อเลยไม่เกรงไม่กลัวเดินย่องเข้าไปอย่างนี้ใช้มือเปล่าๆนะครับขอย้ำมือเปล่าๆปับเท่านั้นไม่มีถุงมือด้วยไม่มีตัวแสดงแทนมือนุ่มๆขาวๆตะปบงับเข้าไปอย่างนี้ไม่ต้องพูดถึงความน่ากลัวของตุ๊กแกครับแค่ไอ้ผิวหยีๆที่ตัวมันก็ไม่มีใครกล้าจับแล้วนี่ใช้มือเปล่าๆจับเลยนะครับ โอ้พี่จะพูดอะไรมากมายวุ่นวายเสียงดังเนี่ยดูดิเนี่ยนี่นี่เอามือเปล่าๆจี้พุงมันเลยจี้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 โอ้
เฮ้ย
ยอยากขยี้อะไรลูกเอาอยู่ลูกเอาอยู่ โอ้โหผู้หญิงคนนี้ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งกล้าสุดยอดจริงๆ
เธอเก่งก็เก่งนะกล้าเธอกล้าก็กล้านะเธอทั้งกล้าทั้งเก่งจริง
กระเป๋าว่าไปไหมล่ะ
ยกนิ้วให้เธอ ยกให้เธอให้เธอผู้เดียว
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เขาใส่จะทำเป็นตัว
จะไปจับโดยใช้มือเปล่าๆจับพอจับเสร็จก็เกาท้องตุ๊กแกเล่นด้วย
สาวๆสมัยนี้เก่งจริงๆจับตุ๊กแกมือเปล่าได้สบายๆผมขอยกนิ้วให้เลย
ขอขอบคุณคุณวิรัตดวงแก้วจังหวัดชัยภูมิเรื่องเกาท้องให้ตุ๊กแก
ครับแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาดูต่อครับ